ครับผมสวัสดีครับ สมาชิก IQ 6.3 Club ทุกท่านนะครับวันนี้ มีรีวิว รอมที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ เป็น รอมจากโปแลนด์นะครับ Monster X5 Pro นะครับ ดูจาก นี่ครับ Monster X5 Pro นะครับอัปเดตครั้งล่าสุด2014 เดือน 4 วันที่ 11 นะครับ NV 04 ครับ ก็เข้าแล้วนะครับ Android 4.3 เหมือนเดิม รอมตัวนี้ยังไม่มี ภาษาไทยนะครับ ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละครับ ว่ามันไม่มีภาษาไทย โดยรวมแล้ว ก็ลื่นนะครับ ลื่นมาก ถ้าเทียบกับ รอมศูนย์นะครับลื่นมาก เขาไม่เลยดี ครับ ใจ ก็จะมารีวิวคร่าวๆนะครับ ก็การเข้าเว็บก็ เลื่อนครับ ตัดนิ้วเลยทีเดียว ผมจะเช็คดูนะครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ ยังไม่มีนะครับ ก็ แปลกใจนะครับรอมตัวนี้เขารูทมาแต่ว่าไม่มี Super SU นะครับ แปลกใจ ก็ สามารถ เปิด root Explorer ได้เลยนะครับ ไม่ถามว่า ใช้สิทธิ์หรือเปล่า ก็ กล้องก็ เดิมๆนะครับคือคล้ายๆรอมจากรัสเซียนะครับ ก็ ซิงกับ Google นะครับ โอเคครบ ก็แป้นการจัดวาง โทรซิม1ซิม2ก็โอเคครับ ความลื่น ก็อยู่ข้างบน โอเค หลายรอมก็มาตายตรงนี้แหละครับ พอกดเร็วๆแล้วมัน ไม่ไปมันติดครับลองสังเกต รอมที่ท่านใช้อยู่นะครับเป็นยังไงบ้าง รอมนี้เลื่อนครับ ไปทุกเลข ไม่ติดนะครับ ไฟล์นะครับ มาเช็ค OTG กันนะครับ ก็ เสียบ OTG ป้าบเข้าให้ เด้งเข้ามาเลยครับ ยูดิส ลองใส่วิดีโอคลิป โอเคครับเสียงดังดีครับ เสียงดังมากเลยทีเดียว เลื่อนครับโดยรวม เลื่อนมากเลยทีเดียว ว่าเก่าไปหน่อย ก็โอเคครับ แต่งนิดแต่งหน่อย น่าจะใช้ได้นะครับ Data ซิม เปลี่ยนสีซิมได้ครับ โอเค ชื่อก็ เปลี่ยนได้ ใช้ เน็ต ก็ ซิม1ซิม2ก็ใช้ได้ครับนี่ผมเปิด ของdtac เอาไว้นะครับ ปิด Wi-Fi ก็ซิม2นะครับจะขึ้น2มาสลับมาซิม1 3G บ้างครับ ปั๊บ อันนี้เป็นของ AIS นะครับ G สลับมาไม่มีปัญหาครับ รอมตัวนี้ ไม่มีปัญหาเรื่อง APN นะครับไม่ต้องมาตั้งใหม่ครับ มี มาเรียบร้อย ก็เปิด 3G สลับไปสลับมาได้ ไม่มีปัญหาครับ ไม่รู้ซิมอื่นจะเป็นยังไงนะครับผมใช้ ตอนนี้ใช้อยู่2ตัว โอเคครับ โดยรวมลื่นมากนะครับอันนี้ยังไม่ลงแอปนะครับ3ตัวนี้เองครับ ทดสอบ ก็ รอเวอร์ชันภาษาไทยแล้วกันนะครับ เพิ่งได้มา จบ การรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ